สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวที่โรงเรียนการเมืองการทหาร อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ วันนี้เราจะมาดูดอกเมอ่าใบเมเปิลกันนะคะ เป็นช่วงที่ใบเมเปิลเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีแดง มาย้อนรอยประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ ได้เลือกบริเวณแห่งนี้เป็นฐานที่ตั้งในการวางแผนแล้วก็พักฟื้นจากการสู้รบ ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมใบเมเปิลนะคะ เป็นช่วงที่ใบเมเปิลเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะคะ จริงๆช่วงที่เรามานี่เป็นช่วงที่ เอ่อ ใบมันร่วงโรยไปแล้วก่อนหน้านี้ <laughs> เป็นช่วงปลายๆแล้วค่ะ ช่วง ช่วง ช่วงปลายของหน้ามันและ หน้าที่ที่มันจะเปลี่ยนสี ก็จะเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแห้งเหี่ยวนะคะ ไปค่อนข้างเยอะแล้ว เหลือบ้างนิดหน่อยเป็นบางส่วน แล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ฝนตกด้วยก่อนวันก่อนหน้านี้ที่เรามานะคะ ก่อนหน้าที่เราจะมาค่ะ มีฝนตกลงมา ปกติจะเห็นเป็นสีแดงเต็มหลังคาเลยค่ะ แล้วก็เต็มพื้นเลย พอดีฝนตก แล้วก็ทำให้ใบมันร่วงลงมาหมดแล้ว แล้วใบมันก็ชุ่มน้ำด้วย เลยทำให้ใบค่อนข้างจะไปเร็วนิดนึง แต่ก็ยังพอมีให้ดูอยู่บ้างนะคะ โรงเรียนการเมืองการทหารในอดีตเคยเป็นสถานที่สำหรับให้การศึกษาตามแนวคิดของลัทธิคอมมิวนิสต์นะคะ ปัจจุบันก็ยังหลงเหลือบ้านที่แบบผุพังไปตามกาลเวลาเนาะ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นะคะ ปัจจุบันโรงเรียนการเมืองการทหารแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นจากอดีตสู่ปัจจุบันที่ยังอพอมีหลงเหลือให้ดูอยู่บ้างนะคะ สำหรับปีนี้ใครที่มาไม่ทันเตรียมตัววางแผนรอไว้ปีหน้าเลยค่ะ